สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมชื่อรุ่งโรจน์ กงเกษมนะครับ เป็น ซี ที โอ ของทีม AiHub ครับ พร้อมครับ
U X innovate the pitching. Five, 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 five. Let's go. Hell, tech, hell, tech, hell, tech, hell. Future demo day twenty fifty-five.
กราบสวัสดีท่านคณะกรรมการและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอนวัตกรรมที่ชื่อว่า AiHelp ครับ ทุกท่านทราบหรือไม่ครับว่าปัจจุบันนี้ประเทศไทยนะครับมีจำนวนผู้สูงอายุมากถึง สิบสี่ ล้านคน มีจำนวนผู้ป่วยอัมพฤกษ์อัมพาต สามจุดสี่ แสนคน มีจำนวนผู้พิการทั้งสิ้น สองจุดสอง ล้านคน ซึ่งทั้งหมดนี้ถือเป็นกลุ่มเปราะบางที่ต้องการการดูแลเอาใจใส่เป็นพิเศษ จากการสอบถามจากการศึกษาและจากประสบการณ์ในการดูแลผู้ป่วยติดเตียง ทำให้เราพบ pain point ทั้งหมด สาม ข้อดังนี้ครับ หนึ่ง กลุ่มเปราะบางไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ สอง กลุ่มเปราะบางไม่สามารถสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพ และ สาม ภาวะหมดไฟของผู้ดูแลครับ จาก pain point ดังที่ได้กล่าวมานะครับ เราจึงได้สร้างนวัตกรรมที่ชื่อว่า AiHelp ขึ้นมา ซึ่ง AiHelp นั้นเป็นการทำงานร่วมกันระหว่าง เอ ไอ และระบบ ไอ โอ ที โดยในการออกแบบและพัฒนานั้น เราได้ออกแบบพัฒนาตามคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญและผู้ที่ใช้งานจริงครับ นี่คือระบบ AiHelp นะครับ ซึ่งจะประกอบไปด้วย สอง ส่วนคือ หนึ่ง ฮาร์ดแวร์ และ สอง คือซอฟต์แวร์ครับ โดยฮาร์ดแวร์ของเราประกอบไปด้วยกล้องตัวประมวลผล ไอ โอ ที และตัวประมวลผล เอ ไอ อย่างที่ทุกท่านได้เห็นนี้คือตัวประมวลผล เอ ไอ นะครับ เราออกแบบมาให้มีความเสถียร สามารถรัน ยี่สิบสี่ทับเจ็ด ได้ครับ ส่วนซอฟต์แวร์นะครับ เป็น เอ ไอ Web Application ที่ถูกออกแบบมาให้สามารถรันได้ทุกแพลตฟอร์มทุก device สามารถสเกลได้ง่ายครับ โดยฟังก์ชันการทำงานนั้นจะประกอบไปด้วยทั้งหมด สาม ฟังก์ชันดังนี้ครับ ฟังก์ชันแรกนะครับ เป็นฟังก์ชัน เอ ไอ ที่ใช้สายตาในการควบคุมนะครับ ฟังก์ชันนี้เราออกแบบมาผู้เพื่อผู้ป่วยติดเตียงนะครับ เพราะว่าเขาไม่เหลืออะไรแล้วในชีวิตนี้นอกจากดวงตา การใช้งานก็ง่ายมากเลยนะครับ เพียงแค่เราเลือกคำสั่งที่อยู่ในตารางนี้นะครับ ซึ่งตารางสีเขียวจะเลื่อนอัตโนมัติทุกๆ สาม วินาที หากเราต้องการสื่อสารคำไหน หรือต้องการควบคุมอะไรนะครับ ก็สามารถหลับตาค้างไว้ที่ช่องนั้น สาม วินาทีครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ การเปิดไฟนะครับ หากเราต้องการให้ผู้ป่วยติดเตียงเปิดไฟนะครับ ก็หลับตาตรงช่องคำว่าเปิดไฟ ไฟจะติดทันทีครับ ฟังก์ชันที่สองนะครับ เป็นระบบ เอ ไอ ที่ใช้มือในการสั่งการนะครับ เราออกแบบมาให้ใช้กับกลุ่มผู้สูญเสียอวัยวะบางส่วนโดยเฉพาะท่อนล่าง และเป็นคนที่ใช้เสียงไม่ค่อยได้นะครับ เพียงเราทำท่าทางมือตามที่กำหนด เอ ไอ จะตรวจจับและทำการสั่งการควบคุมได้ครับ ฟังก์ชันที่สาม ฟังก์ชันสุดท้าย เป็นฟังก์ชันที่ใช้เสียงในการควบคุมครับ ระบบ เอ ไอ จะทำการตรวจจับสัญญาณเสียงที่เข้ามา แล้วใช้ระบบ เอ็น แอล พี ในการประมวลผลคำสั่ง และส่งคำสั่งไปให้ระบบ ไอ โอ ที ทำการควบคุมครับ ซึ่งทั้งสามฟังก์ชันดังที่ได้กล่าวมานี้ จะตอบโจทย์กลุ่มเปราะบางได้ครอบคลุมทุกกลุ่มเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยติดเตียง ผู้ป่วยอัมพฤกษ์อัมพาต ผู้พิการสูญเสียอวัยวะ เพื่อให้คนกลุ่มเปราะบางกลุ่มนี้นะครับ ได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับ ในส่วนของความพร้อมทางเทคโนโลยีนะครับ ปัจจุบันนี้เราได้มีการนำไปทดสอบจริงที่หน้างานแล้วนะครับ พร้อมได้ทำการจดลิขสิทธิ์และอนุสิทธิบัตรกับกรมทรัพย์สินทางปัญญาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยมี ที อาร์ แอล อยู่ที่ เจ็ด ครับ ในส่วนของโอกาสในการขยายผลและความยั่งยืนนะครับ นวัตกรรมของเรานั้นพร้อมแล้วในการขยายผลในเชิงพาณิชย์ โดยเราตั้งเป้าไว้นะครับว่าภายใน สาม ปีจะเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้ หนึ่งแสน คน สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจให้กับประเทศได้ปีละประมาณ สามพัน ล้านบาท ช่วยส่งเสริมสุขภาพกาย สุขภาพใจให้กับกลุ่มเปราะบางมากกว่าปีละ สามหมื่นห้าพัน คนครับ ในส่วนของความคิดสร้างสรรค์นะครับ นวัตกรรมของเรานั้นจะใช้ เอ ไอ ร่วมกับระบบ ไอ โอ ที ซึ่งจะแตกต่างจากเทคโนโลยีจากต่างประเทศตรงที่ว่าต่างประเทศจะใช้การฝังแผ่นอิเล็กโทรดที่สมอง เพื่อเปลี่ยนสัญญาณไฟฟ้าเป็นการควบคุมและการสื่อสาร แต่ AiHelp นะครับไม่จำเป็นต้องผ่าตัดครับ เราจะใช้สิ่งที่ผู้ป่วยเหลืออยู่ ให้เกิดความคุ้มค่าที่สุดไม่ว่าจะเป็นดวงตา มือหรือเสียงครับ ซึ่งนวัตกรรมของเรานั้นนะครับ ก็จะถูกกว่าดีกว่า แล้วก็มีความปลอดภัยมากกว่าครับ นี่คือ business model ของเรานะครับ โดยกลุ่มลูกค้าของเรานะครับ ก็จะเป็นแบบ บี ทู บี บี ทู ซี แล้วก็ บี ทู จี นะครับ กลุ่มลูกค้าเป้าหมายได้แก่สปสช นะครับ โรงพยาบาลนะครับ ศูนย์ดูแลผู้สูงอายุนะครับ แล้วก็ผู้ดูแล โดยจุดเด่นของนวัตกรรมของเราคือใช้งานง่าย ปลอดภัยแล้วมีราคาที่ไม่แพงครับ โดยแหล่งรายได้ของเรามาจากการขายระบบ รายได้จากค่าเช่า แล้วก็รายได้จากค่าบำรุงรักษานะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้เราได้มีการจัดจำหน่ายจริงไปแล้วทั้งหมด สาม ยูนิตนะครับ ในชุด standard แล้วยังมีกลุ่มผู้ดูแลที่ต้องการให้เราผลิตอีกจำนวนมากครับ ในส่วนของ Health Outcome และ Social Impact ภาพนี้สื่อถึงสิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดครับ ทุกท่านทราบหรือไม่ครับว่าผู้ป่วยติดเตียงเลือกพูดคำไหนเป็นคำแรกกับลูกสาวที่เป็นผู้ดูแล คำคำนั้นคือคำว่ารักครับ คำสั้นๆคำนี้นะครับ ได้สร้างทั้งรอยยิ้มและคราบน้ำตาให้กับทั้งผู้ดูแลและตัวของผู้ป่วยเอง เพราะการสื่อสารครับ เป็นสิ่งสำคัญของความสัมพันธ์ในครอบครัว ในส่วนของทีมงานของเรานะครับ ประกอบไปด้วยวิศวกร เอ ไอ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการเงิน ผู้เชี่ยวชาญทางด้านธุรกิจและการตลาด โดยทีมของเราได้รับรางวัลจากทั้งภาครัฐ และเอกชนมากกว่า ยี่สิบเอ็ด รางวัล ในการพัฒนานวัตกรรม ยกตัวอย่างรางวัลที่ได้รับนะครับ หนึ่ง รางวัลเหรียญทอง Super เอ ไอ Engineer สอง รางวัลชนะเลิศจากกรมขนส่งทางบก และ สาม รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งจากไปรษณีย์ไทยครับ เพื่อทำให้ความฝันของกลุ่มเปราะบางเป็นจริง ปัจจุบันนี้เราต้องการเงินเริ่มต้นที่ หนึ่ง ล้านบาท ในการขยายผลและจัดตั้งบริษัทครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมก็ขอกล่าวกับทุกท่านไว้ว่า ไม่มีใครอยากจะแก่นะครับ ไม่มีใครอยากจะเป็นภาระคนอื่น แต่เมื่อนี่คือสิ่งที่ที่ทุกคนต้องเจอนะครับ AiHelp ช่วยท่านได้ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณ AiHelp มาก ๆ ค่ะ กินใจสุด ๆ เลย ท่านคณะกรรมการค่ะ <laughs> กำลัง enjoy กับของว่าง
โอเคครับ เห็นเอ่ออธิบายเชิงเทคนิคค่อนข้างเยอะจริงๆชอบนะครับ ตัวหลังบ้านทางด้าน Engine เอ ไอ ลองช่วยบอกจุดแข็งของตัว เอ ไอ Engine ที่เราใช้ แล้วก็ อ่า ตัวที่มีอ่ามีประสิทธิภาพสูงสุดอะครับ
ครับ ในส่วนของ Engine ที่ใช้ ผม ใช้ตัวโมเดล เอ ไอ ที่พัฒนาเองครับ แล้วก็คุ้มครองลิขสิทธิ์โมเดลตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งจะไม่เหมือนใคร ปัจจุบันนี้มี accuracy อยู่ที่ เก้าสิบเก้าจุดเก้า จากการทดสอบ สามสิบ คนที่เป็นมนุษย์จริง ที่เป็นคนติดเตียงจริง กับอีก หนึ่งพัน ภาพที่เป็น Data set ที่เรา scrape มาจากอินเทอร์เน็ต โดยจุดเด่นของโมเดลของเรานะครับ คือความแม่นยำ แล้วก็จัดการได้ดีในเรื่องของแสง เพราะว่าแสงเป็นปัจจัยในเรื่องของกล้องใช่ไหมครับ เทคนิคที่ผมใช้ก็คือการถมแสงเข้าไปในทุกช่วงแสงเลยที่อาจจะมีปัญหาได้แล้วก็ train เข้าไปครับ
ความยากสุดของตัวเนี้ยก็คือ environment นะเพราะเพราะน่าจะใช้ตัว
ใช่ครับ
image processing ใช่ไหมครับแล้วก็
ครับ
detect ภาพ แล้วก็เน้นที่ตาใช่ไหมครับนอกจากการเน้นที่การกระพริบตาแล้วมีองค์ประกอบอื่นด้วยไหมครับ
ถูกต้องครับ การกระพริบตา ถ้าเป็นผู้ป่วยติดเตียงสิ่งเดียวที่เราจะใช้คือดวงตา แต่เรายังมีฟังก์ชันอื่นที่เราทำเพิ่มมาด้วยนั่นคือการตรวจจับมือ เราใช้ตัวโมเดล เอ ไอ เหมือนกันครับ ในการตรวจจับข้อต่อต่างๆของมือมนุษย์ แล้วก็ในเรื่องของเสียงเราก็ใช้เป็น เอ็น แอล พี ครับ
โอเคครับ ตัว business model ที่ที่ใช้อยากให้ repeat อีกอีกรอบหนึ่งได้ไหมครับ
ได้ครับ Business Model ที่เราใช้เป็นแบบ บี ทู บี บี ทู ซี แล้วก็ บี ทู จี ครับ โดย บี ทู จี นะครับกับ บี ทู บี เราจะให้ความสำคัญอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่าๆกัน แล้วก็ บี ทู ซี อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้จริงๆผมทำมาขออนุญาตนะครับ อันนี้ครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องจัดกลุ่มกลุ่มลูกค้าได้ดีนะครับ เพราะว่า บี ทู จี ที่เราจะเข้าไปคุยคือสปสช เราคิดโครงการมีสองที่ที่ผมจะไปคือสปสช กับกองสลากครับ เพราะผมทำการที่กองสลากด้วย เรามีคนที่เป็นกลุ่มเปราะบางจำนวนมาก แล้วก็ถ้าเป็นสปสช เราอยากทำโครงการ หนึ่งตำบลหนึ่ง หนึ่ง unit เพื่อให้คนที่เป็นกลุ่มติดเตียงที่ไม่มีโอกาสเข้าถึงเทคโนโลยีตรงนี้ครับ ได้มีเทคโนโลยีตรงนี้ไปใช้งาน ส่วน บี ทู ซี ปัจจุบันเราขายไปได้แล้วสาม unit ครับ ขายกับกลุ่มผู้ดูแล แล้วก็ บี ทู บี ก็กำลังคุยอยู่กับทางโรงพยาบาลครับ
เห็นฮาร์ดแวร์ใช้ตัว NVIDIA ใช่ไหมครับ ที่ประมวลผลตัวตัวภาพ
ครับผมผมจะบอกอย่างนี้ครับว่าเหตุผลที่ผมใช้เป็น เอ ไอ Web Application เนื่องจากมันสามารถรันได้ทุกแพลตฟอร์ม เพราะผมรันเอาไว้ใน Docker แล้วครับ จะใช้ NVIDIA ก็ได้ จะใช้ในเรื่องของคอมพิวเตอร์ทั่วไปก็ได้ครับ แต่ประสิทธิภาพก็ต้องยอมรับว่าในแต่ละ device ก็จะไม่สามารถที่จะทำการได้เท่ากัน แต่ความยืดหยุ่นก็คือมันทำงานได้ทุกแพลตฟอร์ม แล้วก็ทุก device ครับ
เห็นตอนแรกบอกมีฮาร์ดแวร์เฉพาะที่ออกแบบมา ช่วยช่วยขยายความตรงนั้นนิดนึง
เออ ได้ครับฮาร์ดแวร์ตัวที่เป็นเฉพาะนะครับจริงๆแล้วนะครับ เราสามารถที่จะต่อยอดไปใช้กับสิ่งที่ในท้องตลาดมีอยู่ได้นะครับ แต่ว่าตัวที่ผมทำนะครับ จะเป็นในเรื่องของระบบ ไอ โอ ที เนื่องจาก เอ ไอ อะครับจะต้องคุยกับระบบ ไอ โอ ที ได้ผมเลยทำเป็นตัว middleware ไว้ครับ เพื่อให้ระบบตัวนี้สามารถทำงานได้เสถียรมากขึ้น แต่พอเอาไปสเกลขยายผลจริงๆ พอขึ้นไปที่คลาวด์แล้วจริงๆอะครับ ระบบนี้จะสามารถใช้กับมือถือก็ได้ ใช้กล้องจากมือถือก็ได้ หรือใช้กล้องเว็บแคมทั่วไปก็ได้ แล้วก็ใช้คอมพิวเตอร์อะไรประมวลผลก็ได้เหมือนกันครับ แต่ตัวนี้เราทำเป็นเพื่อเอามาจัดแสดงก็เลยต้องเป็น local เลยต้องออกแบบมาเป็นพิเศษก่อนครับ
ผมผมไม่ question เรื่องความสามารถทางด้าน ดิจิตอลเนาะคราวนี้เนี่ยไอ้ ที่ปรึกษาหรือว่าคนที่มีความรู้ของทางของทีมนะครับทางด้านผู้ป่วยติดเตียงอันนี้มีมีเป็น partner หรือมี มีทีมเป็นองค์ประกอบแบบไหนครับ
มีครับ มีเป็นทั้งผู้เชี่ยวชาญทางด้านจิตวิทยากับพยาบาลที่เป็นกายภาพบำบัดนะครับ ที่จะรับดูแลผู้ป่วยอายุติดเตียงที่อยู่ตามบ้านนะครับ ที่เป็นเหมือนจ้างเป็นรายเดือนนะครับ คนนี้จะมีประสบการณ์เยอะ เพราะว่าเจอเคสมาเยอะ เป็นที่ปรึกษาให้กับเราครับ
งั้นถามต่ออะเมื่อกี้คุณบอกเองว่าคุณมีกลับไปหน้า ไอ บี ทู บี บี ทู ซี บี ทู จี ของคุณหน่อยคุณบอกสัดส่วนมาคร่าวๆแล้วทีเนี้ยเรายังไม่ค่อยแน่ใจเลยว่า exactly เนี่ยไอตัวเครื่องที่มันจะใช้เนี่ยปัจจุบันเนี้ยคุณจะมีแบบสองโมเดลใช่ไหมคือซื้อขาดกับเช่าเช่าใช้
ต้องครับ ซื้อ ซื้อ ซื้อขาดกับเช่าใช้ครับ
ซื้อขาดราคาเท่าไหร่เมื่อกี้
ซื้อขาด สามหมื่น ครับ ถ้าเช่าใช้อยู่ที่ตก ซื้อขาดก็มีสองแบบนะครับ แบบ standard กับพรีเมียม ถ้าแบบ standard ราคา สามหมื่น ถ้าแบบพรีเมียมราคา หนึ่งแสน หนึ่ง device คุมได้สิบเตียง
อ๋อก็คือซื้อไว้แสนหนึ่งแต่ใช้ได้สิบเตียง
สับได้ใช้ได้สิบเตียงเหมาะกับโรงพยาบาลอย่างสังเกตนะครับถ้าถ้าเป็น บี ทู จี กับ บี ทู ซี เราจะเชียร์ให้ไปซื้อแบบโดยเฉพาะโรงพยาบาลนะครับเชียร์ให้ซื้อแบบหนึ่ง unit แล้วใช้ได้หลายๆเตียงดีกว่าอันนี้คุ้มกว่าแต่ถ้าเกิด ไม่เยอะหรือว่าเป็นแบบ unit unit เป็นรายบ้านอย่างเงี้ยก็ซื้อแบบตัวที่เป็นแบบหนึ่ง unit แล้วก็เป็นชุด standard นะครับที่ สามหมื่น บาทอันนี้จะคุ้มกว่าครับ
แล้วถ้าเช่าเช่าใช้ล่ะคะเช่าใช้เช่าซื้อ
ถ้าเช่าถ้าเช่าใช้นะครับเดี๋ยวขอขออนุญาตแป๊บนึงครับ คิดแล้วครับว่าต้องมีคำถามนี้ครับถ้าเช่าใช้ครับคือ standard เช่าอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับแล้วก็ชุดพรีเมียมเช่าอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทต่อปี
อ่าคือกำลังนอกเหนือจากโรงพยาบาลที่คุณไปดูตรงนี้แล้วอ่ะคุณอาจจะต้องไปดูในกลุ่มที่เขาดูแล ผู้สูงอายุหรือคนที่มีปัญหาตรงเนี้ย
ครับ
ก็คือพวกอะไรนะเขาเรียกว่า
ศูนย์ดูแลผู้สูงอายุใช่ครับผม
ศูนย์ดูแลใช่ อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่เขาอาจจะใช้โมเดลสักหนักสิบอันหรือว่าจะเป็นเช่ารายปีก็ได้นะ
ได้ครับ
ฉะนั้นตอนนี้คือมัน prove หมดแล้วล่ะเหลือแค่ scale up ในเชิงการขยายผลใช่ไหมแล้วสมมติว่าอนาคตมันขยายมันดีมากทีมคุณมีกี่คน
ครับ ทีมผมอะครับมีทั้งหมดสิบห้าคนเป็น engineer หมดเลยครับ
แสดงว่าถ้าเกิดมีปัญหาคุณสามารถวิ่งไปแก้ปัญหาได้หมดถูกป่ะ
ผมสร้างระบบอ่ามีสองตัวที่ผมสร้างเอาไว้ ระบบสามารถคืนสภาพได้ด้วยตัวเองกับสองเราสามารถรีโมทเข้าไปคุบไปแก้ไขอะไรได้ไม่ว่าจะอยู่ยะลาอยู่ปัตตานีหรือเชียงใหม่ผมสามารถรีโมทจากตรงนี้ครับไปแก้ไขที่หน้างานได้
อ่า จดทะเบียนบริษัทยังเนี่ย
ผมต้องการหนึ่งล้านบาทครับไปจดตั้งบริษัทและขยายผลครับ
โอ้ย เอ็น ไอ เอ มันต้องจดทะเบียนก่อนแล้วค่อยมาขอ <laughs> เลือกเอานะคุณจะไงจดทะเบียนก่อนแล้วมาขอได้
ได้ครับอยากจดมากครับเพราะว่า คนที่จุดจุดประสงค์ที่ทำโปรเจกต์นี้ครับผมอยากจะเล่าแต่ว่ากลัวร้องไห้ คือ คนนี้เลยครับปู่ผม ติดเตียง ติดเตียงแล้ว คนดูแลลำบากมากแทบไม่ได้นอนเลยครับแต่ว่าตอนนั้นผมยังคิดไม่ออกว่าจะใช้เทคโนโลยีอะไรมาทำพอผมทำเสร็จปุ๊บปู่ผมเสีย ผมก็เลยคิดว่า ถ้าเกิดเรามีอะไรตรงนี้ผมคิดว่ามีหลายๆคนที่ต้องการเทคโนโลยีนี้ไปใช้งานต่อเพราะมันช่วยประโยชน์ทั้งกับคนติดเตียงแล้วก็คนดูแลได้จริงๆครับ
เอนิดเดียวพอพอพูดถึงจุดนี้แล้วเนี่ยระบบเรา detect ได้ มันมี message alert alarm ไปยังผู้ดูแลไหมครับ
มีครับผม
โอเค
ทุกครั้งที่มีการแจ้งเตือนจะส่งข้อความไปที่ผู้ดูแลผ่านมือถือผู้ดูแลครับเหตุผลที่ทำไมเราต้องทำแบบนี้เพราะว่า ปัญหาของผู้ดูแลคือเราไม่รู้ว่าเราจะต้องไปหาหรือไปเฝ้าคนติดเตียงตอนไหนอย่างเช่นเราไม่รู้ว่าเขาจะหิวข้าวตอนไหนอยากอาบน้ำตอนไหนหรือป่วยตอนไหนการที่มีระบบนี้นะครับเราสามารถไปทำงานอย่างอื่นก็ได้หรือไปทำกิจกรรมอย่างอื่นก็ได้นะครับอย่างเช่น ถ้าเกิดเขาบอกว่าเขาหิวข้าวเขาหลับตาตรงช่องคำว่าหิวข้าว message จะส่งมาที่มือถือของผู้ดูแลเป็นการแจ้งเตือนเขาก็แค่ตักกับข้าวเอาไปให้แม่ก็จบแล้วครับ
ถามถามเพิ่มเติมนิดนึงไอ้ มันมีโอกาสพัฒนาไปเป็น no code device เพื่อไปต่อกับ ไอ พี camera ได้เลยไหมครับ
มีครับผม
คือกำลังกำลังคิดว่าถ้าขายโมดูลเล็กแบบนั้นอะ บี ทู ซี มันอาจจะขายง่ายขึ้นใช่ป่ะอยู่ไม่ต้องไม่ต้องไปทำเป็นแบบ
ครับ
kiosk station วางไว้แต่ว่าทุกกล้องทุกบ้านที่มีผู้ป่วยติดเตียงหรือว่าเด็กอ่ะผมผมว่าเขามี ไอ พี camera อยู่แล้ว
ครับผม
ทีนี้ในการในการทำให้มันเป็น no code ด้วยอ่ะมันน่าจะน่าจะช่วยได้ในการขยาย
อันนี้ก็คือแผนที่เรากำลังทำพอดีเลยครับ เพราะว่า ต่อไปในการ scale up ถ้าเกิดขายเป็นแบบ local เป็นชิ้น ๆ อย่างเงี้ยสเกลยาก เหตุผลที่ผมทำเป็น เอ ไอ Web Application ด้วยเหตุผลนี้เลยครับ เพราะว่ามันใช้ระบบ เอ พี ไอ ได้ พอเป็น เอ พี ไอ ได้ครับ แค่เรามีจุดที่เป็น node ที่ส่งตัวจากกล้อง ไอ พี Camera มา เราต้องการ Input เพียงแค่นี้ครับ แล้วทางลูกค้าก็ทำการต่อจอหรือต่ออะไรจากทางบ้านนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ทันทีครับ แต่ในส่วนของ No Code ก็เป็นไอเดียที่ดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปทำเป็นการบ้านต่อครับ
ความได้เปรียบในการแข่งขันของเรามีอะไรบ้างครับ
โอ้ผมทำตารางมาแล้วครับ ผมคิดว่าต้องมีคำถามนี้ครับ เนี่ยครับ ในต่างประเทศกับเรานะครับ เทียบกันนะครับ หนึ่ง Neuralink ของอีลอน มัสก์ สอง ชื่อว่า Tobii Eye เป็น Eye Tracker คล้ายๆกับเราเลยของประเทศสวีเดน สิ่งแรกที่เราต่างเลยนะครับ จุดเด่นเลยคือราคา ของอีลอน มัสก์ต้องผ่าตัดราคา สามถึงสิบ ล้านบาท สิ่งที่ได้กลับมาคือสามารถพูดได้สื่อสารได้ควบคุมได้ Tobii Eye ก็เหมือนกันครับ สิ่งที่ออกแบบมาคือต้องการการสื่อสารใช้ Eye ในตาในการ tracking ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น ถึง ห้าแสน บาท แต่ของเราเริ่มต้นที่ สามหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาท ปลอดภัยกว่าไม่ต้องผ่าตัดแล้วก็ใช้งานได้จริงครับ
ตารางนี้เราทำเองหรือใช้ เอ ไอ Gen ครับ เพราะเพราะเราเป็นทีม เอ ไอ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เอ ไอ แน่นอนครับ แต่ว่า เอ ไอ เอ ไอ ไม่ใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ คนก็ต้องตรวจก่อนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยว เอ ไอ เขียนอะไรมาเว่อร์ๆผมจะหาข้อมูลมา backup ไม่ได้ครับ
ผมแซวสุดท้ายมีกระพริบตาไหมที่บอกว่าทำไมช้าจังฉันหงุดหงิดแล้ว
ครับ ทำให้ได้ครับ เราสามารถ customize
ที่มีไหมเพราะในความเป็นจริงเนี่ยอันนี้ผมพูดมาจะเพราะว่าคนที่นอนอยู่บนเตียงอ่ะเขาหงุดหงิดนะ
ครับ ครับ
ภาษาแบบนี้มันทำให้ลูกหลานเข้าใจอารมณ์เขานะ
ครับ
มีมีเตรียมไว้ไหม
ตอนนี้ยังไม่มีครับ แต่ว่าเดี๋ยวเอาไปทำเป็นการบ้านให้ครับ เวอร์ชันหน้านะครับ มีแน่นอนครับ ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ ดิฉันประทับใจการเตรียมพร้อมแล้วก็การตอบคำถามของคุณจริง ๆ เลยค่ะ